สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพ่อตา วันนี้มาหยอดข้าวโพดนะครับ ครั้งที่สอง หยอดครั้งที่แล้วโดนฝนเล่นงานนะครับ ไม่ค่อยงอก ปั่นใหม่นะครับ ปั่นสามรอบ ไถรอบหนึ่งปั่นสามรอบ หยอดสองครั้งนะครับ แต่ว่าคราวนี้เห็นว่า <laughs> จะหยอดเหมือนพี่สันนะครับ เห็นบอกว่าจะเอาไว้บนร่องนะ เพราะว่าเห็นผมหยอดแล้วเข้าท่านะครับ วางลงเลย วึบ ตกลงหยอดยังไงพ่อหยอดไว้บนร่อง
บนร่อง มีตอนเหนียวครับ
ปุ๋ยไม่ได้เอาออกนะครับ เม็ด อ่าพัน เก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับ โอ้ปุ๋ย โดนฝนนะครับ ใส่เม็ดเรียบร้อยนะครับ ไปเราไปดูพ่อตาหยอดกันนะครับ ครั้งแรกนะครับที่พ่อตาจะหยอดอย่างนี้นะครับ คือเอาง่ายๆผมคือคนแรกเลยนะครับ ในในเขตแถวๆบ้านนี้นะที่ว่า ปลูกข้าวโพดไว้บนร่องนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนู่นมันก็อยู่ติดกันนั่นแหละเดี๋ยวจะหยอดลงไปนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไง <laughs> อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เข้าลึกเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าลึกเลยนะครับ ต้องตั้งใหม่ ฝั่งนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวต้องบิดบิดบิดจานผานมานี่หน่อย ฝั่งนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะบิดจานผานหน่อยนะครับ อ่าบิดเสร็จแล้วนะครับ ได้หรือเปล่า พอ พอ จอด ไม่ได้ ได้ฝั่งเดียว <laughs> พอจะได้ละ เก็บหัวงานนะครับ ไอ อันนี้นะครับของพี่สัน <laughs> ก็รอดจากน้ำท่วมนะครับคนที่หยอด พร้อมๆกันก็ น่าจะหลายรายนะครับเสียหาย เนี่ยมีของพี่สันนะครับรอด คืออันนี้เป็นนาน้ำนะครับ คือมันน้ำมันท่วมเออมันเป็นแปลงที่ว่าจะต้องทำนาแต่ว่าผมฉีกกด มาหยอดข้าวโพดแทนนะครับแต่ว่าผมทำโดยการหยอดเอาไว้บนร่องนะครับมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ พอตาก็เลยเอาตามด้วยเลยนะครับ ของออกดีอยู่นะใช้ได้นะครับ ไปเลยพ่อตา อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ <laughs> เก็บหัวงานนะครับเดี๋ยวต้องชัก เก็บหัวงานตรงนี้มาก่อน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะทำ จะทำใหม่ เอาจะเอาตรงกลางจะทำเป็นหัวหมูนะครับเพราะว่าผานมันแหวกมันไม่ถึงตรงกลางเนาะเนี่ยมันจะมีสันตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเอาเป็นหัวหมู เพื่อที่ว่ามันจะแหวกขึ้นตรงนี้ไปพอดีเลย ดินเหนียวมากนะครับข้างล่างเนี่ย เหนียวสุดๆนะครับ ฝนตกมาถ้าตกหนักๆครั้งเดียวก็คือ เสียเสียหายนะเพราะว่ามัน มันแห้งช้านะครับ อาจจะไม่ค่อยกบนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกมาก็ ก็ดีนะงอกเลยนะครับไอ้ที่ว่าค้างๆเม็ดอยู่ข้างบนเนี่ย ยังไงก็งอกอยู่แล้วนะครับ เอ้ย เดี๋ยวค่อยทำใหม่ เดี๋ยวมีเวลาก่อน <laughs> เวลาหายากเหลือเกินนะครับ ทำไปตรงกลางนี่แหละนี่นะครับ นี่ ต้องใช้เป็นหัวหมูนะครับแหวก ทางข้างก็เป็นผานเอานะครับ หัวหมูนี่ดีนะเพราะว่า ไม่ต้องใช้ลูกปืนนะครับ การดูแลรักษามัน มันจะไม่ยุ่งยากเหมือนเหมือนพวกระบบผานนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันหนักนะครับ นี่ฝีมือพ่อตาหยอด <laughs> ไม่ต้องใช้สายน้ำหยดนะครับ ของผมก็ไม่ต้องอ่ะ เพราะว่า เปิดน้ำปล่อยไปตามร่องเอาได้เลยนะเพราะว่า ดินมันยังไงล่ะเมื่อกี้นี่หยอดแต่หยอดแนวนี้เนาะ คราวนี้เปลี่ยนใหม่หยอดตามน้ำนะครับ ให้น้ำไหลไปทางไหนก็หยอดไปทางนั้น เดี๋ยวช่วง หน้าแล้ง หน้าแล้งแล้วผมว่าผมจะหยอดอย่างนี้แหละอีก เปิดลาดเอาเลยนะเพราะว่า ไม่ต้องซื้อตัง ค่าสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดก็ม้วนตอนนี้ห้าร้อย ห้าสิบ แล้วก็จ้างเขามาวางอีกก็ ไร่ละสองร้อยบาท ไร่หนึ่งแค่สองม้วนนะครับ ตอนเก็บนี่แหละยากนะครับสายน้ำหยด ถึง ถึงผมไม่เก็บนะครับผม ปล่อยทิ้งเลย <laughs> ให้คนเขามาเก็บเอาเขาก็ไม่เอานะครับ ดูเม็ดก่อน
เลยไม่ไหวละมั้งเนี่ย เลยเลยเตาโย
ฟังนี่
ห่างไป
ปุ๋ยรองพื้นนับสำคัญมาก ข้าวโพดออกมาคือได้กินเลยนะครับ แจ๋วมากพ่อตา วันนี้ไม่ได้ใช้พ่อตานะอันนี้ แปลงของพ่อตานะครับผม มาช่วยดูนะครับ <laughs> อย่างกันนี้แหละก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พ่อตาได้หยอดอย่างกันนี้นะครับ คือ ถ้าเกิดว่า ไม่มีใคร แหกกฎแหวก หนอแหวกแนวนะครับก็จะไม่มีใครกล้าเนาะยกเว้นต้องมีคนกล้าทำนะครับถ้าเกิดว่ามัน เข้าท่าเออก็ทำต่อถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าท่าก็ไม่ต้องทำนะครับแค่นั้นเอง ถ้ามันดีก็บอกบอกต่อกันไปนะครับว่าเป็นยังไงนะผลงานนะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ